สวัสดีครับ มาดูวิธีการตั้งชื่อ Tuya สาม ซี แล้วก็ Sonoff สาม ซี แยกตามปุ่มนะครับ เพื่อสั่งงานด้วยเสียงนะ หลายๆท่านอาจจะหาปุ่มไม่เจอ เดี๋ยวคลิปนี้จะมาทำวิธีให้ดูนะครับสำหรับโปรแกรม Smart Life หรือ Tuya Switch ตัวนี้นะครับ ผมมีไฟห้องนั่งเล่น ตัวนี้สามารถสั่งเสียงได้แล้วนะครับ บอกว่าให้ปิดไฟห้องนั่งเล่นนะครับ เขาก็จะปิดทั้ง สาม ปุ่มเลย ถ้าคุณต้องการแยกนะครับ ให้คุณกดปุ่มค้าง แล้วก็ตั้งชื่อใหม่ คุณก็จะสามารถเรียกผ่าน Google Nest Mini เป็นชื่อนี้ได้เลยนะครับ ตามที่คุณตั้งนะครับ แต่ผมไม่ได้แยกเพราะว่าสำหรับผมเนี่ยไฟห้องนั่งเล่นจริงๆมี สาม โซนนะครับ แต่ว่าผมไม่ได้แยกชื่อ เนื่องจากว่าผมเปิดปิดพร้อมกันนะครับ ผมสั่งปิดก็ไฟห้องนั่งเล่นนี่แหละ จริงๆสวิตช์หนึ่งเนี่ยเป็นไฟหัวเตียง สวิตช์สองไฟกลางห้อง สวิตช์สามเป็นไฟข้างประตูนะครับ แต่ก็ไม่เป็นไรไม่ได้แยกนะครับ ก็สามารถแยกชื่อแล้วก็เรียกตามชื่อได้เลย ตามนี้ ส่วน eWeLink นะครับ ก็เช่นเดียวกัน ผมมีไฟชั้น หนึ่ง เอ ซึ่งผมไม่ได้เรียกชั้น หนึ่ง เอ นะ ผมมาเรียกไฟหน้าบ้าน ไฟหน้าทีวี ไฟหลังบ้านแทนนะครับ การเปลี่ยนตรงนี้ก็เปลี่ยนที่ สาม จุดด้านบนนะครับ แล้วก็มาที่ตั้งชื่อ เขาจะมีชื่ออุปกรณ์ตัวบนเลย แล้วก็เป็นชื่อปุ่ม หนึ่ง ปุ่ม สอง ปุ่ม สาม นะครับ คุณสามารถตั้งชื่อรายปุ่มแบบนี้ได้เช่นเดียวกัน สามารถทำแบบนี้ได้ทั้ง Sonoff แล้วก็ Tuya แต่คนละเมนูเท่านั้นเองนะครับ วิธีง่ายๆเท่านี้ คุณลองเปลี่ยนชื่อแล้วก็ลองเรียกดูก่อน การตั้งชื่อก็สามารถที่จะทำตามคลิปที่ผมเคยแนะนำไปแล้ว หรือว่าใช้วิธีการพูดใส่แทนเนื่องจากว่า Google Nest Mini รับเสียงพูด ฉะนั้นตีความเสียงพูดเป็นแบบนี้ดีกว่านะครับ แนะนำว่าถ้าเกิดคุณต้องการเปลี่ยนชื่อนะครับ ผมชอบใช้วิธีนี้ก็คือ ลบออกครับ แล้วก็ฟังเสียงพูด ไฟหัวเตียง ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ เขาจะใช้วิธีพิมพ์ให้เราแทนนะครับ ก็จะแม่นกว่าเพราะว่าเราสั่งงานด้วยเสียงอยู่แล้ว ก็เอาวิธีนี้ไปใช้ดูนะครับ ก็มาเพียงสั้นๆเพียงแค่นี้ขอบคุณที่รับชมนะครับ สวัสดีครับ